6 โมงกว่าๆนะคะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมหน่อยเพิ่มพูนครับผมวันนี้ เป็นเช้าวันที่ 26 นะครับผมธันวาคม 2565 นะครับวันนี้ผมก็พามารีวิวอีแตนนะครับผมกับสภาพอากาศอันเย็นนะครับประมาณ 19 องศา แล้วก็มารีวิววันนี้เป็นโครงอีแตนนะครับผมรอจะส่งลูกค้าจังหวัดขอนแก่นนะครับลูกค้าสั่งเฉพาะโครงนะครับเดี๋ยวเรามาเดินดูรายละเอียดโดยรอบคันนะครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับผมผู้ที่ติดตามแล้วก็ผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวเราก็พยายามเร่งทำนะครับผมสำหรับคิวลูกค้าที่จองไว้นะครับผมกำลังไล่ทยอยจัดคิวให้อยู่นะครับตอนนี้เราก็พยายามเร่งทำนะครับผมเราพยายามทำให้เต็มที่นะครับเดี๋ยวมาเดินดูรายละเอียดโดยรอบคันของตัวรถคันนี้กันนะครับครับ สำหรับคันนี้นะครับรายละเอียดโดยรอบคันของตัวรถก็เป็นคัสซีรถยนต์นะครับผมคันนี้เบื้องต้นผมส่งให้ดูมีแต่หัวกับคัสซีนะครับผม มีแต่หัวคัสซีก็ส่งให้ลูกค้าดูนะครับเป็นลุง จากจังหวัดขอนแก่นนะครับผมแล้วก็ ลุงก็เลือกคันนี้มาแล้วก็ผมก็ทำเป็นกระบะพื้นเรียบให้นะครับเดี๋ยวเรามาเดินดูรายละเอียดโดยรอบคันของตัวนี้กันนะครับเป็นคัสซีรถยนต์นะครับผมอันนี้คานด้านหน้านะครับเดี๋ยวให้ดูคานด้านหน้า นี่ครับประมาณนี้เลยครับผมอันนี้เป็นคานด้านหน้านะครับผมคานด้านหน้ายางหน้า น็อตล้อ5รูนะครับผมเป็น Toyota RN 25นะครับ เป็น Toyota RN 25แล้วก็ยางหน้าขอบ14นะครับยางหน้าขอบ14ระบบใส่สายพานเป็นเพลาราว นี่นะครับเป็นเพลาราววินล่างหน้า7อันนี้วินบนผมเอาเครื่องใส่ทดลองนะครับผมเอาเครื่องใส่ทดลองระบบหน้า4ครึ่งนะครับวินบนหน้า4ครึ่งวินล่างหน้า7นะครับใช้สายพานเบอร์41นะครับล่อง B นะครับ อันนี้ก็เป็นระบบใส่สายพานเป็น เพลาราวนะครับ ก็คันนี้สภาพหัวเก๋งก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเบื้องต้นผมให้ดูก่อนไม่ได้ทำสีนะครับผมให้ลูกค้าสั่งจองเกียร์ก็จะเป็น4เกียร์เดินหน้านะครับ4เกียร์เดินหน้าแล้วก็เกียร์5ถอยนะครับระบบเบรกน้ำมันนะครับระบบคลัตช์เป็นคลัตช์ประมาณนี้นะครับผมคลัตช์แห้ง ใช้คลัตช์แห้งดึงสายนะครับเป็นคลัตช์ประมาณนี้แล้วก็อันนี้เป็นหัวเก๋งนะครับเป็นหัวเก๋งหัวพื้นที่ยงที่เหยียบก็เดี๋ยวตรงนั้นผมเชื่อมให้นิดนึงนะครับตรงนั้นมันจะเป็นโบหน่อยนะครับ ก็สภาพโดยรวมของหัวเก๋งก็จะประมาณนี้อันนี้ยางหน้านะครับผม ยางหน้าเป็นยาง195ขอบ14นะครับสภาพยางประมาณนี้เลยนะครับผมสภาพยางก็ประมาณ 70-80% ก็ดอกสวยอยู่นะครับสำหรับคันนี้ <coughs> อันนี้เป็นสภาพพื้นกระบะนะครับสภาพพื้นกระบะความยาวพื้นกระบะ ท้ายนะครับถึงที่พิงถึงท้ายก็อยู่ที่2.50 เมตรนะครับตรงนี้อยู่ประมาณ40 เซนนะครับความยาวกระบะท้าย จากหลังที่พิงถึงท้ายนะครับอยู่ที่2.50 เมตรนะครับความกว้าง1.55 เมตรนะครับความกว้าง1.55 เมตรความสูงจากพื้นดินถึงพื้นขอบกระบะ80 เซนนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดของช่วงกระบะบรรทุกนะครับอันนี้ผมทำพื้นเรียบไว้เป็นพื้นไม้สะเดานะครับอันนี้เป็นคัสซีรถยนต์ช่วงล่างนะครับสภาพคัสซีประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ครับสภาพคัสซีก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ครับ โดยประมาณผมจะให้ลูกค้าดูก่อนนะครับสภาพคัสซีการบรรทุกนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ยางท้าย นะครับยางท้ายน็อตล้อ5รูนะครับผมยางท้ายผมใส่ยาง600ขอบ14นี่ครับสภาพยางประมาณนี้เลยนะครับสภาพยางก็โอเคอยู่นะครับผมประมาณนี้ประมาณ 80% ใช้งานไปบ้างแล้วนะครับอันนี้สภาพยางประมาณนี้เลยนะครับผม ระบบเบรกน้ำมันแล้วก็อันนี้มีบังฝุ่นติดให้นะครับผม ระบบไฟนะครับผมแจ้งลูกค้าคือดวงไฟที่ติดตั้งให้นะครับผม ทางร้านใส่ให้นะครับผมแต่ว่าลูกค้านำไปเดินระบบไฟเอานะครับ ผมติดตั้งดวงไฟให้ใหม่นะครับแล้วก็ ใส่บังฝุ่นใส่กระจกให้นะครับผมแล้วก็ลูกค้านำไปเดินระบบเอานะครับความกว้างของกระบะก็1.55 เมตรครับผม ความยาวของกระบะบรรทุก2.50 เมตรนะครับ5 ศอกนะครับกลมๆเลยใช้ไม้สะเดา แล้วก็ช่วงล่างนะครับผมเป็นช่วงล่างโตโยต้านะครับ ช่วงล่างแหนบเพลาท้ายนะครับผมระบบเบรกน้ำมันนะครับอันนี้เราเช็คให้แล้วนะครับสำหรับชุดเบรกชุดอาคาร์ดนะครับผมน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายถ่ายให้ใหม่หมดแล้วนะครับสำหรับคันนี้ อันนี้เป็นสภาพยางฝั่งนี้นะครับผมยางฝั่งนี้จะสวยหน่อย ก็มีตุ่มยางนะครับมีตุ่มยางมีคิ้วยางก็ จัดว่าเป็นยางใหม่นะครับคันนี้ฝั่งนี้เป็นยางใหม่นะครับใช้งานนิดหน่อยนะครับ กระทะเป็นน็อตล้อ5รูอันนี้เป็นสภาพคัสซีฝั่งนี้นะครับผม สภาพคัสซีฝั่งนี้นะครับนี่ครับประมาณนี้เลย สภาพคัสซีบรรทุก <coughs> นี่นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นสภาพหัวเก๋งสภาพที่นั่งอันนี้เป็นพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยของดัตสันนะครับใช้โครงดัตสันทำนะครับ เอาพวงมาลัยดัตสันมาใส่นะครับคันนี้อันนี้เป็นสภาพโดยรอบคันของตัวรถนะครับผมทางร้านก็จะมีรีวิว ให้ลูกค้าดูก่อนทุกคันนะครับผมอันนี้เอาเครื่อง11แรงทดลองใส่นะครับผมเดี๋ยวส่งลูกค้าผมก็จะถอดเครื่องออกนะครับแล้วก็ส่งเฉพาะโครงเพราะว่าลูกค้าเอาเฉพาะโครงนะครับคันนี้ก็สวยๆอีกคันนะครับผมของทางร้าน นี่ครับโดยรอบคัน ก็บางจุดจะมีตำหนิบ้างนะครับผมสีสันในตัวในรูปกับตัวจริงมีต่างกันบ้างนะครับผม 10-15% นะครับ สีสันในรูปกับตัวจริงมีต่างกันบ้าง 10-15% นี่ครับอันนี้ อย่างเช่นตำหนิไหนมีตำหนิเราก็จะบอกลูกค้านะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหล็กเปิดมั่งนะครับผมเหล็กเปิดบ้างมีเหล็กบุบมั่งนะครับ มีรอยเว้ารอยแหว่งเราก็จะแจ้งลูกค้าก่อนนะครับผมเพราะว่าร้านเราเป็นร้านมือสองนะครับผมสภาพยางประมาณไหนเราก็จะแจ้งก่อนนะครับ เพราะว่าซื้อของครับผมต้องแจ้งให้ละเอียดนะครับ ต้องแจ้งให้ละเอียดแล้วลูกค้าเอาไปใช้งานนะครับมีตำหนิตรงไหนผมต้องแจ้งนะครับผม อันนี้เป็นสภาพเบื้องหน้านะครับช่วงท้าย ก็สนใจก็มาดูได้นะครับผมแต่คันนี้เราจะส่งลูกค้าจังหวัดขอนแก่นนะครับผม อำเภอโคกโพชัยนะครับอันนี้ทำเสร็จแล้วนะครับแล้วก็รอจะส่งลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะครับผมวันที่27 ก็ <coughs> ทางร้านขอขอบพระคุณนะครับผมแล้วก็ลูกค้าที่สั่งจองรถนะครับผมก็จะทยอยเร่งทำให้อยู่นะครับผมตอนนี้ติดอีกหลายคิวนะครับผมก็เร่งทำแล้วก็ปีใหม่ก็จะทยอยทำนะครับผมแต่อาจจะไม่ได้จัดส่งนะครับผมเพราะว่าปีใหม่รถเยอะนะครับผมอาจจะเป็นหลังปีใหม่แล้วค่อยทยอยจัดส่งวันนี้ผมก็เร่งส่งถึงวันที่พรุ่งนี้นะครับผม แล้วก็จะหยุดเพราะว่าช่วงรถเยอะกลับมาการลากการขนส่งอาจจะแบบไม่สะดวกนะครับผมเพราะว่ารถกลับมาเยอะการลากการอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งลูกค้าจังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่จะมาดูรถนะครับ ผมมาดูได้ที่พิกัดร้านอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะครับผมติดกับข้างวัดวังกะเหลืองเลยนะครับผมหรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจจะมาดูรถก็โทรมาก่อนนะครับผมโทรมาก่อนว่าจะเข้ามาดูรถก็บางทีผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านครับผมวันนี้ก็ไปส่งรถลูกค้าจังหวัดปทุมนะครับ อีกคันหนึ่งก็วันนี้ไปส่งรถลูกค้าจังหวัดปทุมก็วันนี้ก็ไม่ได้อยู่บ้านกลับมาช่วงเกือบเย็นนะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวก่อนจะส่งลูกค้าจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ทางร้านขอขอบพระคุณนะครับผมผู้ที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางร้านนะครับผม สนใจก็ทักมาได้ครับผมราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับ ในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ทางร้านส.เพิ่มพูนยินดีให้บริการนะครับผมขอบคุณครับ
Welcome to Fuk Remix.